อ่ะสวัสดีครับ พบกับเดิมบางแบตเตอรี่นะครับอ่ะความรู้อีกแล้วครับ นี่ แบตลูกนี้เอามาจากรถแคมรี่นะครับ ที่ไปเปลี่ยนแบตให้ดูนะครับ ที่ไป ทำวิธีการพ่วงแบตนะครับให้ดูนะครับ คันนี้จอดมารถจอดนะครับ รถไม่ได้ใช้มาปีกว่านะครับ แบตเตอรี่ปีหกสองเห็นไหมครับ สลัก สลักแกะสลักปีหกสองนะครับ อ่า <coughs> ตอนนี้สถานะแบตเตอรี่มีอยู่ที่นะครับ สิบเอ็ดจุดเก้า โวลต์นะครับ อ่า สังเกตเห็นอะไรไหมครับ แบตเตอรี่จะมีการ อ่า <coughs> พองๆออกมาข้างๆนะครับ อ่า แบตเตอรี่ที่พองๆป่องๆออกมาข้างๆนี่ ไม่จำเป็นต้อง เสียเสมอไปนะครับ แบตเตอรี่ สังเกตไหมครับว่าแบตเตอรี่วางอยู่เฉยๆทำไม ไฟหมดนะครับ วางอยู่เฉยๆทำไมไฟหมด เคยได้ยินคำว่าสสารย่อมมีวันหมดไหมครับ สสารในโลกนี้ย่อมมีวันหมดนะครับ ไม่มีวันยั่งยืนนะครับ อ่า ไม่มีวันยั่งยืนนะครับ คือ <coughs> แบตเตอรี่เนี่ย จะมีการคายประจุ โดยตัวมันเองนะครับ เผาผลาญพลังงานโดยตัวมันเอง อิเล็กตรอนถ้าไม่นำไฟออกไปใช้อิเล็กตรอนจะ อะไรนี่แหละ คือ มันสูงเกินไปมันมากเกินไป เราก็ไม่นำมา <coughs> พูดนะครับ เพราะว่า คนฟังจะไม่เข้าใจนะครับ คนที่รู้จะรู้นะครับว่า <coughs> มันเป็นแบบไหนนะครับ คนที่มีหลักการคนที่มีความรู้ทฤษฎีเนี่ยเขารู้นะครับ เรื่องอ่าเคมีนะครับ เคมีเนี่ยจะรู้ คนที่เรียนเคมีจะรู้ดีนะครับว่า <coughs> สสารในแบตเตอรี่ทำไมมันถึงคายประจุจนหมดเวลาไม่ได้ใช้งานนะครับ คือ มันจะหายไปหมดเลย คือมีการเผาผลาญพลังงานด้วยตัวมันเองนะครับ ไฟก็จะหายนะครับ ถ้าไม่มีการ discharge นะครับ ชาร์จนะครับ มันก็จะค่อยๆหมดไปหมดไปหมดไปนะครับ และที่เวลา ไฟหมดแล้วทำไมน้ำในแบตเตอรี่ทำไมมันเป็นน้ำนะครับ <coughs> ทำไมมันเป็นน้ำเปล่า น้ำเปล่าแต่มีการเจือจางของกรดอยู่นะครับ คือเนี่ยสถานะโวลต์อยู่ระดับนี้นะครับ สถานะโวลต์อยู่ระดับ สิบเอ็ดจุดเก้า เนี่ย คือค่อนข้างน้ำ น้ำในแบตเตอรี่เนี่ยครับ น้ำกรดในแบตเตอรี่เนี่ย ตอนนี้ เปลี่ยนแปรสถานะเป็นน้ำนะครับ เจือจางนะครับ เพราะว่ากรดไปไหนนะครับ กรดไปไหน น้ำกรดทำไมไม่เข้มข้น เพราะว่า สถานะโวลต์อยู่ที่ สิบเอ็ด เนี่ย จุดเก้าเนี่ย ตอนนี้ กรด แปรธาตุ กลายเป็นเป็นไปเป็นผลึกเกลือ จับอยู่ที่แผ่นธาตุนะครับ จับอยู่ที่แผ่นธาตุนะครับแล้วที่อยู่ในตัวแบตเตอรี่ตอนนี้คือ ที่เป็นน้ำเนี่ยคือ โดนโดนแยกธาตุออกไปแล้วนะครับระหว่างน้ำกับกรดนะครับ ไอ้ที่อยู่เป็นเป็นผลึกเกลือคืออยู่ในแผ่นธาตุนะครับ ไอ้ที่อยู่ในแบตเตอรี่ที่เห็นเป็นน้ำนี่คือตอนนี้มันเป็นน้ำเจือจางกรดอยู่น้ำกรดอยู่นะครับก็คือว่าเขาเรียกว่ากรดจืด นะครับกรดจืดนะครับไม่มีความเข้มข้นถ้ามีความเข้มข้นสถานะโวลต์ตรงนี้จะต้องขึ้นไปอยู่ มาตรฐานเลยนะครับ มาตรฐานเลยนะแบตสไตล์ กึ่งแห้ง จะควรอยู่ที่ ไม่ต่ำ สิบสองจุดหก นะครับ สิบสองจุดเจ็ด สิบสองจุดแปด สิบสองจุดเก้า ดีเยี่ยมนะครับนะนะโอเคนะครับ คือทำไมวางไว้แล้วแบตมันหายไปนะครับแล้วแบต ไอ้ที่มันพองๆเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแบตเสียเสมอไปนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า <coughs> อันนี้ครับไม่มีไฟเลยนะครับอ่าก็มันเหลือ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับเพราะรถไม่ได้ใช้นะครับ ถอดแบตวางไว้ปีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแบตลูกนี้จะใช้ได้ไม่ หรือว่าใช้ไม่ได้นะครับ จะต้องเข้าโหมดฟื้นฟูนะครับเพราะว่า แบตลูกนี้ทิ้งไว้นานนะครับ อ่าจะต้องมีการอ่าสลายซัลเฟตในตัวแผ่น ให้มาผสมกับน้ำที่เจือจางกรดอยู่ให้มีการเข้มข้นนะครับ ถ้ามี การดึงกรดออกมาแล้วที่มันเป็นผลึกเกลือมาผสมกับน้ำที่มันอยู่ในแบตเตอรี่แล้วมีการกรดมีการเข้มข้นกลับมาแล้ว แล้วสิ่งที่ตามมาคือ ซี ซี เอ นะครับ ซี ซี เอ จะสมบูรณ์หรือไม่ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของแผ่นธาตุนั้นๆลูกนั้นๆนะครับว่าจะสมบูรณ์มากแค่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวถ้าจบ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อให้ครับขอบคุณครับ เดิมบางแบตเตอรี่มีความรู้ดีๆอะไรก็บอกกันครับ